ทุกคนได้มาขอขมาต่อแม่น้ำคงคาแต่จริงๆของเราเป็นแม่น้ำป่าสัก
ใช่นะคะ ใช่แล้วแต่ว่าก็คือน้ำ
ใช่ไหมน้องส้ม
สำหรับเก็บตกงานช่วงเทศกาลลอยกระทงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ ไปเก็บภาพบรรยากาศการลอยกระทงในแต่ละสถานที่มาให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ซึ่งก็มีการจัดงานกันอย่างคึกคัก เช่นที่เทศบาลตำบลสวนดอกไม้ จัดที่วัดไผ่ล้อม ก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากมาร่วมสืบสานประเพณีในปีนี้
คะ เหมาะสมมากค่ะ
และหนูจะนำของรางวัลที่ได้ไปทำอะไรคะลูก
เอาไปให้พ่อแม่ทำงานค่ะ
เรามายืนอยู่ที่ไหนน้องส้ม
เรามาอยู่ที่
วัดไผ่ล้อมตำบลสวนดอกไม้
วัดไผ่ล้อมนะคะ
ซึ่งจัดขึ้นโดยเทศบาลตำบลสวนดอกไม้
วันนี้ได้จัดงานประเพณีลอยกระทง เนื่องจากสืบวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้สืบคงต่อไปวันนี้นั้น ซึ่งผมได้จัดงานประเพณีลอยกระทงครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเทศบาลตำบลตกน้อยอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับในวันนี้ก็มีศิลปินต่างๆ ซึ่งได้จัดเอิญเดอะสตาร์และตลกมามากมายนะครับ และมีการประกวดนางนพมาศหนูน้อยนพมาศและ การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งในวันนี้นะครับ
งามนะคะ เพราะว่าส่วนมากชาวที่นี่ก็จะเป็นเชื้อสายไทยยวน
ใช่ค่ะ เพราะว่าอยู่ที่อำเภอเสาไห้เนาะเหล่านี้ได้ซึมซับความเป็น คนไทยสืบทอดสืบสานประเพณี ซึ่งเรามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ขออะไรต่อแม่น้ำป่าสักขอขมาอย่างไรบ้างกระทงอันไหนสวยวันนี้เราเก็บมาฝากท่านผู้ชม แต่เป็นเพียงสถานที่แรก
ใช่ สถานที่แรกนะคะ
ส่วนที่บึงหนองโพอำเภอวิหารแดงก็ได้มีการจัดงานลอยกระทงได้ยิ่งใหญ่เช่นกัน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอวิหารแดง เขตอำเภอใกล้เคียงก็เดินทางมาร่วมงานจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงมหรสพดนตรี มาทำการแสดงให้พี่น้องประชาชนด้วย
ทำความเคารพ
หมายเลข6ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียน
อย่ามัวลังเลนะครับ อาจจะไม่ทันนะครับ จะเชียร์ไม่ทัน
มาอยู่ที่ไหนน้องส้ม
เรามาอยู่ที่บึงหนองโพนะคะ ที่อำเภอวิหารแดงค่ะคุณผู้ชมนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นสถานที่หนึ่งนะคะ ที่จัดงานประเพณีลอยกระทงทุกๆปีนะคะ แล้วก็สถานที่แห่งนี้นะคะ เรียกว่าเป็นสถานที่ที่ ยิ่งใหญ่
ของคนวิหารแดงเลย
เรา
วันขึ้น 15 ค่ำเดือน
12
12 ซึ่งปีนี้นะคะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤศจิกายนเราหลังจากเลิกงานเสร็จแล้วแต่เรายังไม่ได้เลิก
ค่ะ
และเราก็ยังไม่ได้ลอยกระทงด้วย
เพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราสองคนนะคะต้องขอตัวไปลอยกระทงเพราะว่า
ใช่แล้ว
มันดึกแล้วค่ะตอนนี้
มันดึกแล้วแล้วก็เดี๋ยวให้ทุกคนมีความสุขในวันลอยกระทงรวมไปถึงบรรยากาศต่างๆที่เราเก็บมาฝากท่านผู้ชม อันนี้นอกเหนือจากจะมีลอยกระทงแล้วก็ยังมีลอยกระทงโคมยี่เป็งด้วยน้องส้ม
ใช่แล้วค่ะ
ทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศดีๆที่ไหนคะ
ที่บึงหนองโพอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีของเรานี่เองค่ะ
สำหรับวันนี้เบียร์กับน้องส้มต้องลาไปก่อนไปเจอกันที่ห้องส่งค่ะสวัสดีค่ะ